สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันนะคะ คุณครูจอยก็จะมีรูปภาพสองรูปภาพมาให้เด็กสังเกตความแตกต่างว่ามีอะไรบ้างคะในรูปภาพที่สองที่หายไป เรามาช่วยกันสังเกตนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จุดแรกคุณครูจอยเห็นแล้วนะคะ เด็กๆเห็นยังคะ ตรงไหนเอ่ย ตรง ตรงเสาเจดีย์นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ารูปภาพแรกเสาเจดีย์จะสูงกว่ารูปภาพที่สอง ต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าอะไรหายไป รองเท้านั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ารองเท้าภาพแรกจะมีอยู่สามคู่ แต่ภาพที่สองมันหายไปหนึ่งคู่ ตรงไหนหายไปคะ ตรงนี้นี่เองค่ะ ต่อไปเด็กๆคิดว่าตรงไหนหายไปอีกคะ ครูจอยเห็นแล้วนะแล้วเด็กๆเห็นหรือยังคะ ตรงแว่นคุณตานั่นเองค่ะ แล้วภาพสุดท้ายของเรา เด็กๆว่าจุดไหนของภาพคะที่มันหายไป ตรงดอกบัวนั่นเองค่ะ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นี่เองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจอยก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หน่วยวันวันอะไรเอ่ย วันมาฆบูชานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูจอยก็จะพาเด็กๆไปบริหารสมองก่อนการเรียนรู้กันค่ะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูจ้อยก็จะพาเด็กไปทบทวน หรือว่าไปเรียนรู้หน่วยวันมาฆบูชากันค่ะว่าวันมาฆบูชาของเรานั้น เขาจัดกิจกรรมยังไงหรือว่ามีประวัติความเป็นมายังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันมาฆบูชา วันมาฆบูชานะคะ จะเป็นวันที่ตรงกับวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสาม เหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมายกัน กิจกรรมในวันมาฆบูชา หนึ่งนะคะก็คือการทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ สอง ก็คือการทำสมาธิ และสามคือการเวียนเทียนของเรานั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเราไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ วันนี้ครูจอยก็จะพาเด็กไปทำดอกบัว ดอกบัวนี้เอาไว้เป็นดอกไม้สำหรับการไหว้พระนะคะ ให้เด็กเตรียมใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เลยค่ะ เด็กๆเตรียมมาหรือยังคะ เมื่อเด็กๆเตรียมมาแล้ว เราไปดูวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์กันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ของเราจะมีดินสอ สอง ของเราจะมีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ สาม เราจะมีแก้วน้ำหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ เด็กๆที่เป็นวงกลม
อย่างที่สี่ก็คือกรรไกร
และอย่างที่ห้า เราจะมีใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ อย่างที่หก เราต้องมีกาวนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ เราจะมีสีไม้เอาไว้ใช้ระบายสีนะคะ ก่อนอื่นเราต้องใช้กระดาษ เอ สี่ ค่ะ นำภาชนะหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ กลมๆ มาวาด มาทาบอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆ มาทาบให้มันเป็นลูกกลมๆค่ะ เราจะได้กลมๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ครูจอยก็จะระบายสีดอกบัวของเรานั่นเองค่ะ ครูจอยก็จะระบายสีวงกลม ในวงกลมนะคะ ระบายไปเลยค่ะ เมื่อเด็กได้ระบายสีเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ โดยให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ เด็กๆ ตัดให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเด็กคนไหนมีกระดาษสี ก็ใช้กระดาษสีก็ได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปเราจะมาทำดอกบัวกันค่ะ ให้เด็กพับครึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นเรากางออกค่ะ ตัดตรงกลางนิด นิดหน่อยนะคะ แค่นี้พอค่ะเด็กๆ จากนั้นครูจอยก็จะใช้ดินสอวาดวาดปลายมันหยักๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราวาดเลยค่ะ ตอนที่เราใช้กรรไกรนะคะ ให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะเด็กๆ เราจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นครูจอยก็จะใช้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ทากาว แล้วก็ติดเข้าหากันอย่างนี้ค่ะ นี่เราจะได้ดอกบัวไว้สำหรับไหว้พระแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาวางในใบงานเราอย่างนี้ค่ะ จากนั้นดอกบัวต้องมีอะไรคะ ต้องมีก้าน เราก็วาดก้านลงไปเลยค่ะ ครูจอยขออนุญาตใช้เป็นปากกาเมจิกสีดำนะคะ เพื่อให้เด็กๆเห็นรูปภาพได้ชัดเจนขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ครูจอยก็จะวาดก้านดอกบัวมาเลย ก็จะมีใบบัว อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ เด็กๆตกแต่งตามจินตนาการเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาระบายสีให้สวยงามค่ะเมื่อเด็กระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ครูจอยก็จะให้เด็กๆทากาวตรงดอกบัวลงไปนะคะ ทาขอบๆนี่เลยค่ะเด็กๆ จากนั้นเราก็นำดอกบัวมาติดตรงก้านมันนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะดอกบัวของเรา
วันนี้ครูจอยก็ขอจบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไว้เพียงเท่านี้ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ